สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Agate Optical อีกครั้งหนึ่งในซีรีส์ของเลนส์ Progressive เนี่ย ก่อนที่คุณจะมาฟัง อี พี นี้ผมอยากให้คุณไปฟังซีรีส์ของเลนส์ Progressive ที่ agate ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ก่อนนะ ซึ่งก็จะมี อี พี หนึ่ง สอง สาม อันนี้น่าจะเป็น อี พี ที่สี่แล้วล่ะ เพื่อที่จะพาคุณเข้าไปสู่เอ่อดีไซน์เช่าที่ agate ใช้อยู่เนี่ย ผมอยากจะคุยเรื่องพวกนี้ให้ชัดเจนและก็เข้าใจก่อน เพื่อที่ผมเข้าถึงดีไซน์ พูดถึงเรื่องดีไซน์ของผมแล้วที่ผมเอามาจำหน่าย มันจะได้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะ อ่ะ เริ่มเลย นั่นก็คือ innovation ของเลนส์ Progressive วิวัฒนาการของเลนส์ Progressive ครับ โดยเริ่มต้นจากยุคแรกๆที่มันเป็นแม่พิมพ์แก้ว จนมาสู่ระบบ freeform นะ เริ่มต้นที่ช่วงแรกๆ ซึ่งผมคิดว่าผมเคยพูดเรื่องนี้มาก่อนแล้ว แต่มันไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้อะ ไม่งั้นจะมีคนที่บางคนอาจจะไม่ได้ฟังผมหรือไม่เข้าใจเนาะ ต้องกลับมาพูดเรื่องนี้อีกทีนึงอะเอานะ ยุคแรกของเลนส์ Progressive เนี่ยจะเป็นแม่พิมพ์แก้ว โดยที่มันใช้แม่พิมพ์แก้ว แม่พิมพ์เดียวคลุมทุกค่าสายตาเลย ยกตัวอย่างสมมุตินะฮะว่าสี่เหลี่ยม แม่พิมพ์แก้วสี่เหลี่ยม หนึ่งพิมพ์ครับเพื่อทุกค่าสายตา ถ้าคุณดูที่กรอบตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ คุณจะเห็นเลยว่ามีวงกลมสีเขียวอยู่ตรงกลาง นั่นแหละครับ คือแม่พิมพ์เดียวทุก addition ทุกค่าสายตาอ่านหนังสือ ทุกค่าสายตามองไกล นั่นแหละคือยุคแรก ใช้งานยากง่ายไหม คุณคิดว่าแม่พิมพ์ชิ้นเดียวสำหรับทุกๆค่าสายตาทุกค่า addition มันมัน work ไหมล่ะ มันไม่ดีหรอกใช่ครับ มันก็เลยมีคนที่แบบเฮ้ยอยากจะพัฒนาเพิ่มขึ้นครับ เขาก็เลยสร้างแม่พิมพ์ดีไซน์เดียวแต่หลากหลายขนาดขึ้นมาเนี่ยผมก็จะให้ดูนะสมมุตินะ มีสี่เหลี่ยมหลายๆไซส์ ซึ่งมันก็เปรียบเหมือนกับดีไซน์เดียวครับ แต่หลากหลายขนาด เขาก็วิวัฒนาการจากที่แม่พิมพ์เดียวเนี่ยสำหรับทุกค่าสายตา ทุกๆดีไซน์ ทุกๆค่าสายตาอ่านหนังสือแล้วเนี่ย กลายเป็นแม่พิมพ์ base curve ห้า แล้วก็แยก addition แต่ละ add พอคุณแยกแยก addition แต่ละ add ได้ปุ๊บเนี่ย มันให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านั่นเองนะ ซึ่งอันนี้เครดิตของ d e r e m e s e r นะ เขาเป็นคนที่อธิบายอะไรได้ดีมากๆ ผมชอบเขา เนี่ยคือยุคที่สองของแม่พิมพ์แก้ว อ่ะ ก่อนที่เราไปยุคที่สามของระบบแม่พิมพ์ จะต้องพูดให้เข้าใจเรื่องของโค้งของเลนก่อน ผมกำลังจะบอกว่าโค้งของเลนส์เนี่ยมันมีผลต่อความชัดของภาพ มีผลต่อภาพเบลอ มีผลต่อค่าสายตาเอียงส่วนเกิน โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อกี้เราพูดถึงเลนส์ progressive แต่สิ่งที่ผมเอามาอ้างอิงคือเลนส์ชั้นเดียว ซึ่งเลนส์ชั้นเดียวนั้นมันมี error มีภาพเบลอน้อยกว่าเลนส์ progressive แบบเทียบกันไม่ติดเลย คือเลนส์ชั้นเดียวหรือเลนส์ค่ามีค่าสายตาเดียวครับ มันแทบจะไม่ค่อยมีส่วนเบลอเท่าไหร่ แต่เลนส์ progressive จะมีเยอะขึ้นนะ คุณเข้าใจแบบนั้นแล้วนะ อ่ะ เรามาดูกันครับ ซึ่งมันมีสูตรอยู่ว่าถ้าเป็นค่าสายตายาวเนี่ย เราก็จะเอาค่าสายตาบวกด้วย หก เนี่ยเราก็จะได้โค้งที่ดีที่สุดสำหรับค่าสายตานั้นๆ แต่ถ้าเป็นค่าสายตาสั้น ดูตามกรอบสีแดงนะ ก็จะเป็นค่าสายตาหารสอง แล้วก็บวกด้วยหก เนี่ยจะมีสองสูตร ซึ่งคุณต้องดูว่าคุณเป็นสายตายาวหรือสายตาสั้นก่อนนะ ถึงจะเอามาเข้าสูตรนี้ได้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันมีเรื่องของ asphericity อยู่ ซึ่งผมขอไม่พูดว่ามันอะไรต่ออีก ไม่งั้นเนี่ย คืนนี้ไม่จบแน่ <laughs> เหนื่อย โอเค จากตัวอย่างผมก็จะมาตั้งเคสสมมุติขึ้นมาว่า ถ้าหากว่าคนนี้ค่าสายตาสั้น สี่ร้อย เราควรจะเลือกโค้ง เลือกนะ เลือกไม่ใช่เลิก เลือกโค้งเท่าไหร่ที่จะทำให้ได้ค่าสายตาดีที่สุด แล้วทำให้เกิด error น้อยที่สุดด้วย ซึ่งเราก็มาเข้าสูตรครับ ลบสี่หารด้วยสองนะ แล้วก็บวกด้วยหก มันก็จะได้เท่ากับ base curve สี่ โดยที่ว่าผมอ้างอิงเพิ่มเติมอีกนิดนึง แวบแวบแวบผมให้ทุกกรณีเนี่ย เหลือบออกจาก center ของตาไปทางด้านข้างนะ ขนาด สี่สิบ องศา หรือ ยี่สิบ มิลลิเมตรนั่นเอง ทุกเคสเหมือนกันหมด คือเราเหลือบออกข้างไปครับ สิ่งที่ได้ก็คือ lens power นะ ผมจะให้ดูที่กรอบสีเขียวตรงนี้ ว่ามันคือสั้น สี่ร้อย จริงๆ base form ที่ผมคำนวณเมื่อกี้นี้ โค้งต้องเป็นโค้งบวก สี่ เห็นไหม ผมตั้งทุกอย่างตรงเป๊ะเลย เราก็มาดูค่าสายตาเอียงส่วนเกินครับ มันจึงเกิดค่าสายตาเอียงในแกน tan กับแทนแกน sag ไม่ไม่พูดเรื่องนี้นะ ไม่งั้นยาว เอามาคำนวณแล้วเนี่ย มันจะเกิด error ของค่าสายตาเอียง ศูนย์จุดศูนย์สอง คือขนาดมันน้อยมากๆเลยที่ index หนึ่งจุดห้า เห็นไหมอ่ะ ที่เราไปต่อฮะ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าผมทำให้มันผิดฟอร์มที่ดีที่สุดล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็ให้ดูอ้างอิงตัวอย่างครับ สั้น สี่ร้อย เหมือนเดิมนะ แต่ฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับลบสี่มันควรจะเป็น base โค้ง สี่ ใช่ไหม ผมแก้มันเป็น สอง บวก สอง นะ ให้ไปดู tan กับ sag ครับผม มันเกิด error เกิดขึ้น และมันทำความ depth ต่างกันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง diopter แปลว่ามันเกิดค่าสายตาเอียงขนาด ห้าสิบ บริเวณที่เรามองออกไปจาก center ยี่สิบ มิล เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เก้า ถ้าเทียบกับฟอร์มที่ดีที่สุด เห็นไหมว่าแค่คุณเปลี่ยนโค้งเนี่ย ภาพมัวมาแล้วนะ ในเลนส์ชั้นเดียวนะ คุณไม่ต้องไปห่วงว่าเลนส์ progressive มันจะเลวขนาดไหน มันเลวกว่าเยอะมากๆอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นความโค้งหรือฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับค่าสายตานั้นๆเนี่ยสำคัญมากครับ นั่นคือ base curve ของเลนส์เนี่ยจะต้อง correct กับค่าสายตาด้วย ทีนี้มาที่ไฮไลท์ของเรา อันเนี้ยทำเหมือนเดิมฮะ สายตาสั้น สี่ร้อย ครับ โค้งผิดปกติเหมือนกันครับ ไปที่โค้งสอง แต่ผมเปลี่ยนอะไรเพิ่มขึ้นไปนิดนึง เมื่อกี้นี้ทุกอย่างอะ index หนึ่งจุดห้า ครับ ทีนี้ผมเปลี่ยน index เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสี่ คุณมาดูอะไรนี่นี่ มองทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ ตำแหน่งที่เหลือไป เหลือไป ยี่สิบ มิลลิเมตร จากศูนย์กลางที่เราประกอบให้เขา เมื่อกี้นี้เกิด error ต้อง ห้าสิบ ใช่ไหม พอเราเปลี่ยนเป็น index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ปุ๊บ error กลายเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ครับ มันเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเกือบ สอง เท่าเลยอะแปลว่าถ้าคุณเลือกฟอร์มผิด ค่าสายตาก็ error ถ้าคุณเลือก index ที่สูงๆด้วยแล้ว Abbe ต่ำ โคตร error เลย เพราะฉะนั้นการที่เราเลือก index ย่อบางเยอะๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะส่งผลดีกับคุณเสมอไปนะ เพราะฉะนั้นเราเลือก index ให้เหมาะสมกับค่าสายตาเรา index คืออะไรก็คือความสามารถในการย่อบางหรือขนาดการย่อบางหักเหของมัน ถ้าพูดให้บริโภคเข้าใจก็คือ ยิ่งดัชนีหักเหมากก็จะทำให้เลนส์บางมาก แต่มันก็มาพร้อมกับภาพที่เลวร้ายขึ้นกว่าเดิมด้วยนั่นเอง อย่าเห็นเห็นแค่ว่ามันราคาแพงแล้วมันจะดีเสมอไปฮะ เมื่อคุณรู้เรื่องของ curve ของโค้งเลนเนี่ยมีผลแล้วเนี่ย ผมก็จะมาสรุปให้คุณฟังว่า มันเห็นภาพแบบไหนเนาะ เพื่อจะให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้น โดยที่ว่า ผมให้ดูรูปที่ผมตีกรอบสีแดงก่อนนะรูปแรกครับ เป็นโค้งที่ดีที่สุดครับ มันจะมีส่วนชัดอยู่แค่ตรงบริเวณกลางนั่นแหละ เมื่อหลุดจากตรงกลางไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มมัว อันนี้คือเลนส์ชั้นเดียวนะ progressive ไม่ต้องพูดถึงครับ แย่กว่าแน่นอน เมื่อคุณเลือกผิดโค้ง มันจะเกิดมัวบริเวณขอบเพิ่มขึ้น ยิ่งเป็น progressive ยิ่งบัดซบเลย แต่ถ้าคุณเลือกผิดโค้งมากๆครับ มันจะทำให้วิสัยตรงกลางนั้นมันแคบลงไปอีก แล้วก็ทำให้เบลอบริเวณข้างๆนั้น มันยิ่งสาหัสขึ้นไปอีก เข้าขั้นบรรลัยแล้วอะตอนนี้คือแบบใช้แย่เหี้ยๆแล้วล่ะ โอ้ย เผื่อมีไว้ เผื่อมีเด็กมาฟัง เมื่อคุณรู้ว่าโค้งของเลนส์มีผลกับค่าสายตาเบลอ ในเลนส์ชั้นเดียว progressive ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเกิด design by prescription หรือวิวัฒนาการที่ สาม ของ เลนส์ระบบแม่พิมพ์แก้วนะ เขาเพิ่ม base curve หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เข้าไปครับ แล้วก็มีทุก add คือเพิ่มแม่พิมพ์มันเข้าไปในทุก base curve ด้วยทำให้เมื่อคูณกันแล้วเนี่ยมี หกสิบ ดีไซน์เนี่ย มันเลยเป็นเหตุที่ว่าบางค่ายเนี่ยเขาเคลมว่าโหเขามี ห้าสิบ มี ร้อย ดีไซน์ มันก็ประมาณอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งมันยังไม่จบเพียงเท่านั้น เขาเคลมอย่างนั้นอ่ะเขาพูดได้จริงครับ มันเป็นเรื่องจริง เพราะถ้าเกิดเขามี สาม corridor แล้วเขาดันมีดีไซน์ harder มีดีไซน์ softer ด้วย พอเอามาคูณคูณกันแล้วเนี่ยล่อไป สามร้อยหกสิบ ดีไซน์แล้ว คุณจะต้องมีสต็อก warehouse เท่าไหร่ครับ คุณจะต้องมีสต็อกพิมพ์เท่าไหร่ถึงจะพอ คุณจะต้องสต็อกปริมาณเท่าไหร่ เพราะว่าแม่พิมพ์แก้วใช้ไปแล้วมันสึก ต้องมีเท่าไหร่ถึงจะพอครับ เนี่ยมันยุ่งยากมากเลย หลังจากนั้นครับมันก็เลยเกิดวิวัฒนาการ เทคโนโลยี freeform ด้วยเครื่องขัดแบบ generator ซี เอ็น ซี ขึ้นมา มันจะขัดในหน่วยนาโนเมตรนะ เครื่อง freeform เนี่ย มันไป ปลดล็อก การที่เราต้องมีแม่พิมพ์หลายๆชิ้นแล้วต้องมีเผื่อเยอะๆ กินเนื้อที่จำนวนมาก ฉีกมันทิ้งทั้งหมดครับ ขยำมันรวมๆกัน แล้วก็เอาไปยัดใส่ในระบบคอมพิวเตอร์ ตุ่ม สต็อกคุณก็จะเล็กลง ใช้พื้นที่เล็กลงเห็นไหม นี่คือการมาของ freeform นะ เราจบเรื่องแม่พิมพ์แก้วแล้ว เรามาสู่ยุคของเลนส์ freeform ซึ่งในยุคของเลนส์ freeform เนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ย ในยุคปัจจุบันนะครับ ตัวเลนส์ของมันเนี่ยคือแม่พิมพ์เลนส์ชั้นเดียว หรือเลนส์หนึ่งสายตา แบบชนิดกึ่งสำเร็จรูป ครับ โดยที่แม่พิมพ์เนี่ยจะมีค่าสายตาเป็นศูนย์ศูนย์หนาหนาหนาเตอะๆเลย เลนส์ตัวเนี้ยเอาไปทำเป็นเลนส์สายตาเดียว เลนส์ชั้นเดียวได้ เอาไปทำเป็นเลนส์สองสายตาที่เป็นไร้รอย freeform ได้ เอาไปทำเป็นเลนส์ progressive ก็ได้ครับ มันทำให้เราปลดผลึกทั้งหมดเลย เพราะว่าแม่พิมพ์ชิ้นเดียวเอาไปทำได้เกือบทุกสายของ เทคโนโลยีเลนส์เลย แล้วยังไงต่อ มันปลดผนึกขีดจำกัดเรื่องของวัสดุ ดีไซน์ corridor การควบคุมภาพเบลอ รูปแบบของกรอบแว่น แล้วก็มีการรองรับค่าสายตาที่กว้างขึ้น ทำได้มากขึ้น นี่คือการมาของเลนส์ freeform แต่ วิวัฒนาการของเลนส์ freeform เนี่ย พอมันมาปุ๊บเนี่ย มันก็ มีการวิวัฒนาการของมัน ผมก็จะพูดว่าในยุคแรกๆของเลนส์ progressive freeform เนี่ย มันมันมาที่อะไรก่อนครับ แล้วก็มันมีเหตุผลของมันด้วยว่าเพราะอะไร เริ่มเหนื่อย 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 อ่ะ มาที่ยุคของการเปลี่ยนผ่านครับ ยุคเปลี่ยนเครื่องขัดเป็น freeform เนี่ย เนื่องจากว่าบางโรงงานเนี่ยเขายังมีแม่พิมพ์ ติดอยู่ที่โรงงานของเขานะ มันก็จะกลายเป็นของเสีย ผมมั่นใจว่าไม่มีบริษัทไหนที่อยากจะให้ทุกอย่างมันเสีย หรือว่ากลายเป็นของขาดทุนไปหมดหรอก เขาก็เลยเอา progressive แม่พิมพ์โครงสร้างหน้าเนี่ยที่เป็นแก้วอะครับ ที่เป็นโครงสร้างแม่พิมพ์อะเนาะ เอามาใช้งานต่อครับ แต่ เปลี่ยนกระบวนการขัดเนี่ย ค่าสายตาที่ไว้ด้านหลังเนี่ยเป็นเครื่องขัด freeform เออ เปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นค่าสายตาไปขัดข้างหลังเนี่ยเป็นระบบ freeform จากเดิมที่มันเป็นระบบ เอ่อระบบขัดแบบโมนะ ซึ่งมันใช้หินใหญ่ๆหมุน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 แล้วค่อยๆเปลี่ยนรูปทรงมัน ผลที่ได้คือมันก็ได้ค่าสายตาที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น แล้วเขาก็ยังคงใช้แม่พิมพ์ ผิวหน้าได้เหมือนเดิม ก็เป็นการระบายของที่อยู่ในสต็อก นี่คือสาเหตุที่ว่าในช่วงยุคแรกๆเนี่ย ตอนเป็น freeform อะ โครงสร้างอยู่ข้างหน้า แล้วขัดค่าสายตาข้างหลัง เพื่อที่จะระบายของเก่านั่นแหละ อ่ะทีนี้คุณก็จะรู้แล้วว่ายุคแรกของ freeform อ่ะมันเป็นแบบนี้ และที่คุณเคยขายเนี่ยคุณเคยได้ยินแบบนี้อย่างที่ผมพูดไหม ขัดข้างหน้า โครงสร้างอยู่ข้างหน้า ขัดข้างหลัง เนี่ยอย่างนี้แหละ สู่ยุคที่สองครับ ยุคที่สองจะแตกต่างออกไป คือ มันจะเอา โครงสร้าง ค่าสายตา ดีไซน์ ย้ายเอามาไว้ข้างหลังทั้งหมด แล้วข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเลนส์ชั้นเดียวแบบกึ่งสำเร็จรูปที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ เขาก็จะหยิบเลนส์สายตาศูนย์ศูนย์แม่พิมพ์กึ่งสำเร็จรูปมา เขาก็จะรู้เออค่าสายตาแบบนี้เว้ยใช้ curve นี้หยิบมา แล้วขัดดีไซน์โครงสร้างค่าสายตา ยัดเอาไว้ด้านหลังทั้งหมดเลย ซึ่งการทำแบบนี้ก็ทำให้เรามีอิสระเรื่องของดีไซน์มากขึ้น ทำให้เราเห็นดีไซน์หน้าตาแปลกๆเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันไม่ถูกล็อกจากแม่พิมพ์ผิวหน้าแล้วถูกไหม บวกกับเราเจอ corridor ที่มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามัน ไม่เป็นแม่พิมพ์แก้วแล้วอะ full back side เนี่ยมันทำให้ปลดล็อกแม่พิมพ์แก้วไปแล้วไง เปลี่ยนไปไว้ข้างหลังทั้งหมดเนี่ยเราแต่งได้หมด จะมี corridor เท่าไหร่ก็ได้ จะมีกี่ดีไซน์ก็ได้ ซึ่ง ใน agate Design เช่าเนี่ยเราใช้ Surface Power Technology นะ ตัว Persona Basic เราใช้ตัวนี้อยู่ ซึ่ง มันให้การอิสระในเรื่องของการปรับ Inset แล้วก็เป็น Auto Inset Manual ด้วย แล้วก็ สามารถที่จะกำหนดโค้งด้วยตัวเองได้ นะให้อิสระในการกำหนดโค้งก็เพราะว่าข้างหน้ามันเป็น ชั้นเดียวสำเร็จรูปแล้ว คุณก็เลือกโค้งให้ตามอิสระมากขึ้น แต่คุณรู้แล้วนะว่าการเปลี่ยนโค้งมันให้ผล ให้ผลเสียกับภาพเบลอข้างๆด้วย แต่คุณไม่ต้องห่วงหรอก เนื่องจากว่ามันมีเทคโนโลยีเรื่องของ asphericity ไปช่วยได้ครับ มันทำให้การเปลี่ยนโค้งได้นิดหน่อยนะ แต่ถามว่าดีเท่ากับ โค้งที่ถูกต้องไหม มันก็ ไม่ได้ดีเท่าขนาดนั้น นี่คือยุคที่สองของเลนส์ Progressive Full Back Sight นะที่คุณได้ยินกัน ผมจะพยายามไม่ ไม่เหน็บ ของคนอื่นนะ <laughs> ไม่เหน็บของคนอื่น พูดไปของผมแล้วกัน ยุคที่สามครับ แบบเดิมเลยแบบแบบแบบยุคที่สองเลยก็คือย้ายทุกอย่างมาไว้ข้างหลัง ข้างหน้าเป็นแม่พิมพ์ ข้างหน้าเป็นเลนชั้นเดียว กึ่งสำเร็จรูป เอาดีไซน์โครงสร้างทุกอย่างเอามาไว้ด้านหลังตูมแล้วเอา dimension parameter ยัดเอาไว้ข้างหลัง ต่างกับเมื่อกี้ยังไง เนี่ยแหละคือยุคของเลนเฉพาะบุคคลนั่นเอง dimension ทั้งสามเนี่ยหรือ parameter เนี่ย ก็คือเมื่อคุณสวมแว่นเนี่ย มันก็จะมีความห่าง มีความเท มีความโค้ง หรือมีค่าอื่นๆนะเขาจะเอาค่าพวกนี้เป็น dimension นำไปคำนวณเพื่อที่จะชดเชย ค่าสายตาที่เกิดการเพี้ยนจากการที่ว่าคุณเลือกแว่นแบบเนี้ย คุณใส่แว่นพฤติกรรมแบบเนี้ย เอามันไปคำนวณร่วมด้วยทำให้มัน ใส่แล้วอ้าปรับตัวได้ง่ายขึ้น แล้วก็คมชัดขึ้นด้วย โดยที่ โอเคมันมี Leasing Law หรือ Eye Rotate อยู่ด้วยนั่นแหละ ซึ่งมันเป็น มันเป็นเทคโนโลยีที่มันควรจะฟรีอ่ะ เออ เอ่อเพิ่มการ optimize และการชดเชย ค่าสายตา ผมขอสรุปง่ายๆแล้วกันว่ามันทำให้ใส่และก็ปรับตัวได้ง่ายขึ้นอีกขั้นหนึ่งนั่นเอง โดย Agate เนี่ย ก็จะใช้เทคโนโลยีของ Digital Ray Path ในการนำจ่ายทั้งหมด ซึ่งก็คือตัว Persona Pro Persona Pro Plus แล้วก็ตัว Chamber นะ จะใช้ Digital Ray Path ทั้งหมดเลย เป็นดีไซน์เช่าของเราเอง เราเช่าเข้ามาเนาะ เรา เข้ามาสู่ ยุคที่สามของเลน Freeform Progressive มันคือการเลิก ดีไซน์ Progressive หน้าแล้วก็ย้ายไปไว้ข้างหลัง ไม่พอเพียงเท่านั้นครับ เอาค่าที่ใช้ในการคำนวณชดเชยค่าสายตา ยัดไปข้างหลังอีกเนี่ยแหละคือเลนเฉพาะบุคคลยุคนี้แหละเลนเฉพาะบุคคลแล้ว เฮ้อเหนื่อยจัง เออ เป็นเป็น อี พี ที่ผมเหนื่อยมากเลยนะ อี พี เนี้ย <laughs> อ่ะ เข้ามาสู่ยุคที่สี่ครับ ก็คือยุคปัจจุบันเนี้ย ขัดสองด้านนั่นเอง เทคโนโลยีตัวที่แพงที่สุดที่ agate เช่าใช้จำหน่ายอยู่ เป็น Digital Light Path แล้วก็ Chamber Lens Technology นะ ซึ่งมันเป็นของ ยู เอส เอ Chamber ก็คือเลนส์กึ่งสำเร็จรูปแบบชั้นเดียวนั่นแหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่โค้งเดียวที่ผิวหน้าอีกแล้วนะ แต่ดู ขัดสองด้านเพื่ออะไร เนี่ยมีคำตอบ ทนหน่อย ทนฟังหน่อย เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย <laughs> เอ่อ ขัดสองด้านครับ คุณจะเห็นเนี่ย ศูนย์จุดห้า อ่า ห้าจุดห้า ขอโทษครับ ห้าจุดห้า หกจุดศูนย์ หกจุดห้า เจ็ดจุดห้า เนี่ย คือการเปลี่ยนโค้งบนผิวเลนส์ด้านหน้านั่นเอง ซึ่งมันเป็นเลนส์ชั้นเดียวนะ ไม่ใช่ progressive นะ เป็นเลนส์ชั้นเดียว แล้วก็ต่างกับเลนส์ aspheric ด้วย เพราะว่าเลนส์ aspheric เนี่ย มันจะมีการกระจายโค้งที่อีกเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่ง แต่ chamber เนี่ย มันมีการกระจายโค้งที่ในแนวตั้งฮะ ในแนวตั้งนะ โค้งแตกต่างไปเพื่ออะไรเดี๋ยวค่อยไปฟังอีกทีแล้วให้เข้าใจมันนะ นั่นคือด้านหน้าสุดของมัน ส่วนที่สองครับ มันก็คือ full back side นั่นแหละ โครงสร้างดีไซน์ค่าสายตาทุกอย่างนั้นถูกจัดเอาไว้อยู่ในส่วนที่สอง แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะใช้พารามิเตอร์ ก็คือลักษณะสรีระเมื่อผู้ใช้สวมใส่แว่นตัวนี้แล้วเนี่ยมี dimension แบบไหน มีพารามิเตอร์แบบไหน เป็นส่วนที่สาม เอา หนึ่ง สอง สาม มายำรวมกัน ปัง เกิดเป็น freeform เฉพาะบุคคลแบบขัดสองด้านครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันได้ประโยชน์อะไรจากการขัดสองด้าน เมื่อกี้คุณได้รู้เรื่องของโค้งของเลนส์มีผลกับค่าสายตาและก็ความเบลอด้วยนะ โอเคนะ คุณรู้แล้วนะ ทีนี้เราจะเอาตรงนั้นอะมาใช้ อ่า เราพูดมันเพื่อจะมาพูดเรื่องนี้ต่อนั่นแหละ ทีนี้เราต้องมาเข้าใจก่อนว่าค่าสายตาเนี่ยมันเกิดจากโค้งผิวหน้า บวกด้วยโค้งผิวหลัง ครับ อย่างตัวอย่างเนี่ย ข้างบนจะเป็นโค้งหก ข้างล่างเป็นโค้งแปด เห็นไหม ผมติ้งต่างว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็น base curve สี่นะขัดด้วย base curve สี่เข้ามา โค้งมาหักกับข้างหน้าครับ แล้วก็เอาไปเข้าสูตรหาค่าสายตาก็คือ โค้งหกบวกด้วยข้างหลังมันเป็นสี่ใช่ไหมแต่เราต้องใส่ลบเพราะว่ามันหักล้างก็จะเหลือสองครับ ข้างล่างก็จะเหลือบวกสี่เมื่อเอามาคำนวณแล้วมันคือค่าสายตาบวกสอง แอท สองร้อยนั่นแหละ โอเคนะ เนี่ยคือที่มาของค่าสายตา อ่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่ามองไกลมันคือบวกสอง add อีกสองเท่ากับบวกสี่ เราก็ตั้งคำถามว่า เอ๊สายตาบวกสองเนี่ย โค้งที่ดีที่สุดของมันคืออะไร ก็เอาสองไปบวกหกก็เท่ากับ base curve แปด ส่วนโค้งที่ดีที่สุดของสำหรับบวกสี่ร้อยก็คือเอาสี่บวกหกก็จะได้ base curve สิบ คำถามก็คือถ้าเราเป็นขัด full back side ด้านเดียว คุณจะเอาโค้งแปดหรือโค้งสิบที่ข้างหน้าดี คุณจะเอาโค้งแปดหรือโค้งสิบสำหรับเลนส์ที่อยู่ด้านหน้าดี เออ ถ้าคุณเลือกโค้งแปดคุณได้มองไกลเจ๋ง แต่มองใกล้แย่ลง ถ้าคุณเลือกโค้งสิบมองใกล้เจ๋ง มองไกลแย่ลง เลือกแบบไหน มันเลือกไม่ได้ เลือกทั้งสองอย่างไม่ได้ คุณต้องเลือกแค่ทางเดียว นั่นจึงเป็นที่มาของการขัดสองด้านนั่นเอง เมื่อกี้รู้แล้วนะว่า ค่าสายตาสำหรับมองไกลกับมองใกล้เนี่ย มันใช้โค้งไม่เหมือนกัน เพื่อจะให้ได้ค่าสายตาและส่วนเบลอที่น้อยที่สุด มันก็เลยเกิดจุด peak ของ base curve ส่วนของมองไกล อ่ะ ขยายให้ดูหน่อยดีกว่า <laughs> base curve ส่วนของมองไกลนะ ก็จะมีจุด peak อยู่ที่ curve curve หนึ่งสีฟ้า ส่วนข้างล่างเนี่ยสีเขียว โค้งสำหรับมองใกล้ก็ต้องใช้อีกโค้งหนึ่งมันเลยเป็นที่มาของ chamber หรือการขัดสองด้านนั่นเองครับผม เนี่ย ขัดสองด้านเพื่ออะไรครับ เพื่อให้มัน correct หรือได้โค้งที่สุดสำหรับมองไกลและก็มองใกล้ แน่นอนว่าเมื่อคุณทำแบบนั้นแล้ว ส่วนมัวของเลนส์ progressive ที่มันเกิดขึ้น มันก็จะน้อยลงไปอีก น้อยลงไปอีกนั่นเอง นี่คือจุดที่มันตันอยู่ในเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ หลาย ๆ ค่ายเนี่ยขัดสองด้านคือตัวแพงที่สุดนั่นเอง มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงดีที่สุดณตอนนี้ ส่วนปัจจุบันก็จะมีการเปลี่ยนสูตรคำนวณอย่างตัว Digital Light Path ก็จะเป็น Gen สอง แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแค่การเปลี่ยนสูตรคำนวณเท่านั้นเอง ซึ่งผมยังไม่แน่ใจหรือยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่ามันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มากมาย หรือทำให้โอ้โหรู้สึกแตกต่างเลยนะ เราก็ต้องไปติดตามอีกทีหนึ่ง สุดท้ายก่อนที่ผมจะไปสู่การปิดคลิปนะ ก็จะให้ดู Chamber Study นั่นก็คือ Chamber Balance ก็คือดีไซน์สมดุลของผมนั่นแหละ โดยที่ทาง ไอ โอ ที เนี่ยเขาให้เครดิตเขาเนาะของเขาอะ <laughs> ให้ดูนะครับว่า Standard Calculation เนี่ย ก็คือฝั่งซ้ายเนี่ย คือ Progressive แบบ Standard คุณก็จะพบว่ามันมี Blur สีแดงๆเข้มๆคือ เบลอชิบหาย นะลองลงมาก็ออกเป็นส้มๆหน่อย แล้วคุณไปเทียบฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาคือ Chamber แบบ Balance ที่ผมมีขายอยู่ เห็นไหมว่ามันลดส่วนมัวไปได้เยอะเลย มองไกลอาจจะได้ผลนิดหน่อยแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยรู้สึกครับ ส่วนที่แตกต่างอีกหน่อยนึงก็คือ อ่านหนังสือครับนี่ให้ดูอ่านหนังสือมัน อ่านหนังสือมันถูกยกมา ให้โตขึ้น โตที่ตรงตำแหน่งที่ควรจะโตมากขึ้นเห็นไหมมันจะไม่จั่วล่าง เนี่ย คือ chamber ที่ส่วนของเอียนที่เราไม่ต้องการนะ ภาพเบลอร์บริเวณข้างๆเนี่ยมันถูกลดลงแล้ว อ่ะเราไปดู main power บ้างครับ map ของ main power เนี่ย ส่วนสีแดงคือค่าสายตาที่มากที่สุด ในที่นี้เนี่ยตัวอย่างของเขาเนี่ยคือบวกสองร้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้คือสุดๆ แอส สองร้อยนะ ผมให้ดู อันนี้จะต้องใช้วงใหญ่ๆหน่อย อ่าอืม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 อ่ะ ดู การเรียงตัวของค่าสายตาบวก ฝั่งซ้ายและมาดูฝั่งขวาครับที่เป็น Chamber Balance เห็นไหมครับว่าการเรียงตัวของมันอยู่ในชันในแนวตั้ง แล้วก็เกลี่ยที่น่าจะทำให้อ่านหนังสือเนี่ยมันเจอได้เร็ว ระยะกลางที่เจอคมได้เร็วกว่าด้วยนั่นเอง แล้วมีอะไรอีกครับ แน่นอนว่าเวลาคุณอ่านหนังสือคุณมองไปด้านข้างมันก็จะ เบลอๆ เพราะมันเจอทั้งเอียงส่วนเกินแล้วก็ค่าสายตาบวกถูกไหม อันนี้มันถูกลดลงฮะ เห็นไหม สีน้ำเงินคือศูนย์ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆว่า ขาสองด้านให้ผลยังไง ให้ผลอย่างนี้แหละ ทีนี้ มาถึงคำถามสุดท้ายก่อนปิดคลิป คุณแยก วิวัฒนาการของ Progressive Freeform ได้แล้วหรือยังณตอนนี้ ถ้าคุณยังทำไม่ได้ คุณกลับไปฟังอีกรอบหนึ่ง แล้วมาเจอใน อี พี ถัดไปครับ